สวัสดีครับ พบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็รีวิวอาหารคนเดินทางมาฝากอีกเช่นเคยครับ ไปเจอไวไวออกใหม่ครับ เป็นบะหมี่ถ้วย อยู่ในร้านเซเว่นนะครับ แล้วก็บอกว่า only at seven นะฮะ เส้นแบนเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีภาษาเกาหลีด้วยผมอ่านไม่ออกนะเหมือนเขาทำเป็นภาษาเป็นภาษาเกาหลีนะครับ บอกรสกระดูกหมูต้มยำนะครับ Pork Spare Ribs ต้มยำ flavor นะครับ ก็บอกรสชาติแบบต้มยำ น้ำหนักสุทธิ เจ็ดสิบ กรัม ราคา ยี่สิบห้า บาทครับ ก็ไวๆนะครับ จะไวๆนะครับ นี่ด้านข้าง เป็นถ้วยพลาสติกนะครับ Instant Noodle ก็คือบะหมี่สำเร็จรูปนะฮะ กึ่งสำเร็จรูป โรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยนะครับ ไวไวนะฮะ อยู่ที่นครปฐมนะครับ ไวไวเป็นบะหมี่นครปฐม เดี๋ยวมาชิมกัน เปิดฝาดูครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็น่าจะเป็นน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็มีช้อนให้นะ แล้วก็เป็นเส้นแบนนะครับ จะไม่เหมือนเส้นไวๆทั่วไป ลักษณะนี้น่าจะมีการผสมเครื่องปรุงในในตัวเส้นบะหมี่ด้วย แล้วก็มีผักมีอะไรอยู่ด้านล่างนะครับ ผักกับพวกหมู พวกอะไรเนี่ย พวกนี้มันจะเป็นเขาเหมือนกับเห็นเคยอ่านก็บอกว่าเป็นพวกทำให้มันระเหิดนะฮะ ให้ระเหิดน้ำ ระเหิดน้ำคือ คือถ้าระเหยเนี่ยน้ำมันระเหยจากสภาพของเหลวขึ้นไป ระเหิดเนี่ยมันเหมือนจากสภาพของแข็งนะครับ คืออยู่ในของแข็ง ก็คือเหมือนกับเอาพวกชิ้นเนื้อชิ้นผักพวกนี้ไปทำให้มันระเหิดน้ำ ก็แบบ freeze dry นะฮะ ก็คือมันเหมือนในสภาพสุญญากาศหรือแช่เย็นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็มันจะน้ำข้างในจะสูญเสียไปหมดนะครับ การเติมน้ำกลับไปก็จะทำให้ของมันกลับคืนสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนกันที่โรงแรมโรงแรมเขาเติมน้ำร้อนกันนะครับ บางที่เนี่ยเขาก็มีน้ำร้อนให้นะครับ ไปกันเลยครับ ก็ใส่เครื่องปรุงแล้วครับ เดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาใส่ครับโอ้กลิ่นต้มยำหอมมากครับ ปิดฝาครับ ครับ pork นี่ก็แปลว่าหมูนะครับ spare ribs ก็ประมาณดูกซี่โครงนะครับ ต้มยำเนี่ยใช้ทับศัพท์ไปเลยนะฮะฝรั่งรู้ดีครับ flavor ก็รสชาตินะครับ แต่นี่เขียนแบบอังกฤษมีตัว U แบบอเมริกันจะไม่มีตัว U นะครับ <laughs> ก็แทรกเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ แต่ที่คงไม่เหมือนก็คือกระดูกหมูแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูซิว่ารสชาติเป็นไงครับ ดูเริ่มได้ที่แล้วนะ ผมไม่ชอบเส้นที่มันนิ่มเกินไปนะครับ ก็เล่าให้ฟัง อีกนิดหนึ่ง มีแบบเป็นเนื้อเทียมนะ อืม ก็เหมือนลูกชิ้นเทียม อืม เส้นไม่ค่อยแบนเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะไม่เหมือนเส้นไวๆปกติ อืม พออยู่ในปากถึงจะรู้สึกถึงความแบนครับ สำหรับแฟนประจำไวไวเนี่ย เส้นนี้ไม่เหมือนเส้นไวไวปกติที่เคยทาน มีความต่างไปครับ ชิมน้ำ ต้มยำเข้มข้นหอมดีครับ ออกรสชาติประมาณใสๆสดชื่นนะ จะเป็นต้มยำที่ออกเปรี้ยวใสนะฮะ รสสดชื่น มีเค็มตามนะฮะ ไม่ออกหวาน รสชาติใสสดชื่นครับ แต่ว่าเส้นเนี่ย จะเป็นเส้นคนละแบบกับไวไวที่ที่คุ้นเคยฉะนั้นแฟนไวไวเนี่ย อาจจะรู้สึกไม่ค่อยชินกับเส้นนี้ถ้าเกิดทานประจำนะครับ แต่ถ้า คนที่ไม่ได้เป็นแฟนประจำไวๆอันนี้ก็จะไม่มีปัญหาสะดุดตรงนี้ครับ ก็จะเป็น บะหมี่เนื้อนิ่มรสใสสดชื่นนะครับ อ ออกเปรี้ยวนะครับจะไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับ ก็อันนี้ครับ ยี่สิบห้า บาทครับที่เซเว่น รีวิวมาฝากกันครับตาม ภาษาคนเดินทางนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H I เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดคอมเมนต์ ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ